หืมยังไงคะลูก วันศุกร์เหรอ วันศุกร์ก็วันที่ยี่สิบหกมั้งแม่ว่า เอ่อ วันที่ยี่สิบหก มันก็วันศุกร์ดิ มันจะเป็นวันอะไรอะฮะ โอ้ย แม่ล้อเล่น ทำไมแม่จะจำวันเกิดลูกสาวคนสวยของแม่ไม่ได้ล่ะคะ จำได้สิคะวันเกิดของมี่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมแม่จำได้ หนูอยากได้อะไรหึ อยากได้อะไรไหนบอกแม่ดิ โอ้หนูอยากไปทำบุญ ทำบุญที่ไหนคะ เลี้ยงน้องๆ อ่าได้สิคะ เดี๋ยวแม่พาไปวันเกิดมีมี่ แม่พาไปทำบุญเลี้ยงน้องๆกันนะ